นี่ลุงทำไมขายขนมปังตัดราคาคนอื่นแบบนี้อ่ะ
อยากกดราคามากกว่าอย่างเงี้ย จนแล้วยังไม่เจียมอีก อยากมีปัญหาเลยไงลุง
ไม่มีหูหรือไง
เฮ้ยทำไรอ่ะ เดี๋ยวฉันแจ้งตำรวจนะ
ที่คุณหาว่าผมขายของไม่มีคุณภาพเหรอ อยากโดนอีกคนหรือไง
อ่ะเราอะกินก่อนคนแรกเลยอ่ะไม่เป็นไรอ่ะอ่ะ กินซะนะ
นี่ลุงทำไมขายขนมปังตัดราคาคนอื่นแบบนี้อ่ะให้ไส้ก็เยอะแล้วยังขายแค่สิบบาทใครจะไปขายได้อะลุงขายถูกขนาดเนี้ย
ผมว่านะลุง ลุงมาไปขายที่อื่นเถอะ
ใช่
ขายราคาเนี้ย ไม่ต้องมาขายที่นี่ เข้าใจป่ะ
คนอื่นก็ขายไม่ได้กันหมดสิ
พูดยังไม่ฟังอีก
นี่ลุงพวกเราพูดด้วยเนี่ยได้ยินไหมเนี่ย
หมูดองพริกเผาห้า
หูตึงแล้วไง ลุง
เนยน้ำตาลสอง
ลุง อยากมีปัญหาเลยไง พูดเนี่ยทำไมไม่ฟัง อยากมีปัญหาเลยไงลุง
ไม่มีหูหรือไง
เฮ้ยทำไรอ่ะ เดี๋ยวฉันแจ้งตำรวจนะ
จ้างทำไมพวกฉันผิดซะที่ไหนอ่ะก็อีตาลุงเนี่ยมาขายของตัดราคาคนอื่นใครจะไปขายได้ทำพวกฉันเดือดร้อนไปหมด แล้วแถมนะพอเปิดร้านเสร็จอ่ะก็ไล่ไปแจกของคนอื่นไปทั่วแล้วใครที่ไหนจะมาซื้อของกินร้านพวกฉัน คิดได้ยังไงเนี่ยฮะลุง
ลุงเขาจะขายกี่บาทมันก็สิทธิ์ของลุง พวกคุณขายไม่ดีเองหรือเปล่า อาจจะขายแพงหรือฝีมือไม่ดีเท่าลุง จะมาโทษลุงได้ยังไง
พูดอย่างนี้ได้ไงอ่ะ
ที่คุณหาว่าผมขายของไม่มีคุณภาพเหรอ อยากโดนอีกคนหรือไง
เอาหยุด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  พอแล้วทุกคน นี่ ลุงอ่ะก็อยากขายของดีๆแพงๆเหมือนกันนั่นแหละ
ก็ขึ้นราคาสิใครห้ามลุงอ่ะ
เออ อยากกดราคามากกว่าอย่างเงี้ย จนแล้วยังไม่เจียมอีก
ใช่ ลุงอ่ะเคยจนมาก่อนเมื่อก่อนลุงจนกว่านี้อีก รู้ไหม ฮะลุงจนแทบไม่มีอะไรจะกินอ่ะ แต่ลุงยังดีอ่ะลุงยังมีโอกาสนะดีกว่าหลายๆคนที่ยังไม่มีโอกาสอ่ะ ลุงได้โอกาสจากผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะเขาช่วยลุงไว้อ่ะ ผู้หญิงคนนั้นอ่ะรู้ไหม ช่วยเป็นทุนให้ลุงขายขนมปังปิ้งเนี่ย ขายถุงสี่สิบบาทครับ
สี่สิบบาท
ครับผม
เอ่อเอาถุงนึงจ้า นี่นะจ๊ะสี่สิบบาทนะคะ
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ว่าแต่ว่า พี่มาขายอาหารปลาตรงเนี้ยฉันไม่เห็นมีใครเลยแล้วมีคนซื้อเหรอพี่
ก็ช่วงนี้ไม่ค่อยมีคนซื้อเลยครับ เออแต่ผมขายนี่มานานแล้ว แต่ผมก็ไม่รู้จะไปทำอะไรด้วยครับ เงินผมก็ไม่มีครับ ก็ ต้องทำอย่างนี้แหละครับผม
อันเนี้ยคนกินได้ไหม
คนกินได้ครับ
อืม เอาอย่างนี้ ป่ะเดี๋ยวพี่ไปกับฉันดีกว่า
ครับ เออไปไหนครับ
เดี๋ยวฉันน่ะ จะให้พี่อ่ะมีอาชีพใหม่ดีกว่าอยู่ตรงเนี้ย มันไม่มีใครเลยจริงๆนะพี่ดูสิ แล้วพี่จะมาขายให้ใครพี่จะอยู่ได้ยังไง
ก็ผมก็อดมื้อกินมื้อไปวันๆนี่แหละครับ
ไป ไปกับฉันดีกว่าพี่
จะดีเหรอครับ
ไป
ก่อนหน้านี้ลุงขายยี่สิบบาทก็มีลูกค้าประจำมาซื้อไม่เคยขาดหรอก แต่พอลุงใส่ไส้เยอะๆไง ปิ้งขายใหม่ๆทุกๆวันแหละ วันนี้เศรษฐกิจไม่ดีคนตกงานมันเยอะ พ่อแม่เขามีเงินจ่ายค่าเทอมลูกอ่ะ ลุงก็เลยลดราคาลงมาไงขายให้พออยู่ได้ แต่คนซื้อไปกินอ่ะของดีๆใหม่ๆทั้งนั้นแหละ เด็กบางคนอ่ะพ่อแม่มีรายได้ลดลงอ่ะตกงานบ้างอะไรบ้างอ่ะจะมีเงินที่ไหนมาซื้อมากมายฮะของกินแพงๆให้ลูกอ่ะ ก็ได้กินของขนมปังของลุงนี่แหละก็ยังดี
ตอนเนี้ยบริษัทก็หักค่าแรงเหลือห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พนักงานอ่ะได้กินขนมปังปิ้งของลุง จากยี่สิบบาทเหลือแค่สิบบาทอ่ะ อย่างน้อยอ่ะ เราก็ได้กินของอร่อยๆอยู่บ้าง นี่ขนาดลุงยังไม่รวยนะยังช่วยเหลือคนอื่นเลย
เนี่ยเราสองคนรู้ไหมถ้าเศรษฐกิจดีๆอ่ะเราไปขายแพงเท่าไหร่ก็ขายได้ใช่ไหมแต่นี้เศรษฐกิจมันไม่ดีไงใช่ไหม เราต้องช่วยกันสินะเชื่อลุงเหอะ
ก็จริง
ก็จริงอ่ะลุง ก็จริงของลุงนะเด
อืมจริงด้วย
ลุงลุงคะพวกหนูขอโทษนะคะ
อืมไม่เป็นไร
ขอโทษลุงด้วยนะครับ
ลุงรู้พอเราเป็นวัยรุ่นใจร้อนไงนะไม่เป็นไรหรอกอืม
เออนี่ลุงเมื่อกี้อะเพชรสั่งไปสิบชิ้นอะได้หรือยัง
เอ้าลุงกำลังจะทำให้นะ
งั้นเดี๋ยวลุงใส่ไส้เดี๋ยวเพชรปิ้งเอง
อ่าได้ได้ได้มา
เออลุง ผมยังไม่เคยชิมร้านลุงเลยอ่ะขอ
อร่อยอร่อยมาก
ใช่ใช่
ผมเอาชาไทย
เอาเอาด้วยค่ะเอาชาไทยด้วยหนึ่ง
ได้ได้ได้ อ่าได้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  มา
อร่อยมากบอกเลย
ชีวิตเรา อยู่กับธรรมชาติอย่างนี้ก็มีความสุขแล้ว แข่งแย่งชิงดีกันไปทำไมนะ ตายไปก็ไม่ได้อะไรไปสักอย่าง